ต้องลุ้นผลคู่นี้นะครับจ่ายสอดมาครับแล้วยิงปาดไปเสา2เรียบร้อยครับ1-0ครับอ่างทองครับจังหวะปาดไปเสา2ครับดูภาพช้าครับจังหวะนี้ทำชิ่งกันแล้วแม่นครับเสา2รออยู่ สอดขึ้นมาครับ เป็นกัปตันทีมครับภูรินทร์หัสดรนะครับ มาดูจังหวะนี้ครับย้อนกลับมาอ่างทองยิงแล้วเรียบร้อยครับเป็น2-0ครับ ทำประตูที่2จังหวะแต่มาแล้วสอดเข้ามายิงครับจะไปเท่ากับเตรียมน้อมเลยครับเป็นหมายเลข9ครับวุฒิชัยนะครับ ดูภาพช้าครับนี่ครับหลุดมา2คนครับโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองภูรินทร์ โยกยกเข้าไปง่ายๆเลยครับขึ้นนำไปเป็น3-0ครับดูจังหวะสวนกลับครับนี่ครับ โยกแล้วยก ไปเสา2เลยครับทางด้านของภูรินทร์หัสดรครับ นี่ครับโยกนิดนึงครับเสาตูพยายามจะออกมาปิดมุมได้ไวแล้วนะครับ จ่ายมาอ้าวโอ้โหมาแล้วครับประตูแรกครับ จังหวะสกัดมาแล้วเข้าทางบดีครับเป็นหมายเลข10ครับประตูแรกมาแล้วครับสุริยพงศ์พิทักษ์วงศรนะครับ นี่ครับสกัดมาแล้วเข้าทางดูภาพช้ามุมนี้ครับกลายเป็นสกัดมาแล้วมาเข้าทางทางด้านของหมายเลข10ครับสุริยพงศ์มาแล้วครับได้ลุ้นแฮตทริกแล้วเกมนี้จ่ายแต่เป็นตรงกลางแล้วทำชิ่งปาดเข้ามายิงโอ้โหแล้วเอาจนได้ครับ4-1แล้วเป็นแฮตทริกของเจ้าตัวนะครับจังหวะที่ เล่นฟรีคิกแล้วแตะไปแล้วไหลมาให้สอดขึ้นมายิงนะครับ ดูรีแพบช้านี่ครับทำชิ่งแล้วไหลมาให้ครับทางด้านของพงศรัน สอดขึ้นมายิงยัดเสาแรกเข้าไปดูภาพช้านี่นะครับ นี่ครับสอดขึ้นมาแล้วจิ้มสวนมาประตูที่2มาแล้วครับไล่มาเป็น2-4ครับทางด้านของนาหลวงกีฬากรุงเทพมหานครนะครับ ดูภาพช้าครับ นี่ครับพยายามจะจ่ายให้กับทางด้านของหมายเลข19นะครับแล้วโดนตัดบอลมาครับถือว่าลงมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับเพราะบอลลีกนั้นต้องเล่นหลายนัดนะครับ ให้ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไม่สุดพยายามตัดภาพช้ามาจังหวะนี้ก็ได้ประตูที่5เลยครับแล้วกล้องจับมาน่าจะเป็นทางด้านของหมายเลข10ครับอาจจะเป็นแฮตทริกหรือเปล่านะครับ
เอาละค่ะอยู่กับทีมผู้ชนะนะคะ โค้ชของโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีด้วยนะ
สวัสดีครับ
แต่โค้ชฟุกไปไหนเนี่ย
อ๋อโค้ชฟุกเตรียมบวชครับจะบวชวันเสาร์นี้
แต่เราเคลมผลงานได้นะ เพราะเรามาคนเดียวเราก็ชนะ
<laughs> ส่วนหนึ่งโค้ชเขาช่วยซ้อมที่โรงเรียนด้วยครับ
เป็นไงคะพอใจผลงานน้องๆไหม
ถ้าถามเรื่องผลสกอร์พอใจอยู่ครับแต่ว่าลูกเกมไม่พอใจครับเพราะว่า น้องยังทำได้ไม่ดีพอ
สถานการณ์ตอนนี้เอาจริง ๆ ก็มันลุ้นได้
พอลุ้นได้ครับพอลุ้นได้ ก็จะทำเต็มที่ให้ถึง Final Four ครับ
นี่แล้วพอ Final Four นี่เอาแชมป์เลยไหม
โอ้ก็ต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่งครับ
กรี๊ดเลยนะ ทุกโรงเรียนกรี๊ดเลยนะ
ถ้าเข้าได้ก็ทำให้เต็มที่ครับ